แม่ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระที่เป็นถึงระดับเจ้าอาวาสครับคุณผู้ชมครับซึ่งแม่ของเด็กหญิงวัย7 ขวบไปร้องบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ครับบอกว่าลูกสาวเนี่ย7 ขวบเองฮะถูกเจ้าอาวาสวัดดังเนี่ยที่อยุธยาเนี่ยล่วงละเมิดแต่ว่าแจ้งความกว่า9 เดือนแล้วแม่บอกว่า คดีมันไม่คืบเลยอ่ะเพราะว่าตำรวจบอกว่าหลักฐานที่คุณแม่มีน่ะมันไม่เพียงพอครับ เมื่อวานนี้ฮะนี่ฮะคุณกันจอมพลังหรือว่าคุณกัณฐัศว์ พงศ์ไพบูลย์เวชฮะพาแม่ของเด็กหญิงวัย7 ขวบพร้อมกับน้องด้วยเนี่ยนะครับไปร้องทุกข์กับบิ๊กโจ๊กฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังจากคุณแม่เนี่ยมีการแจ้งความฮะให้ดำเนินคดีกรณีการล่วงละเมิดทางเพศฮะแม่บอกว่าแจ้งความมา9 เดือนแล้วแต่ว่าคดีมันไม่คืบเนี่ยนะครับซึ่งแม่ของเด็กหญิงเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าวครับบอกว่าคือช่วงกลางปี 2564 เนี่ยช่วงปิดเทอมเนี่ยให้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับยายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายายเนี่ยทำงานอยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งครับก็เลยพาหลานไปด้วยเมื่อทำงานเสร็จครับจะตามหาหลานปรากฏว่ากลับเจอว่าหลานเนี่ยอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาส แล้วในกุฏินั้นน่ะยายบอกว่า เจ้าอาวาสเปิดการ์ตูนโป๊ให้เด็กดูว่า
อืม
แล้วก็ขึ้นคร่อมอยู่บนตัวหลานสาวแล้วยายก็เลยรีบพาหลานเนี่ยกลับบ้านทันทีครับปรากฏว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีผู้หญิงรายหนึ่งเนี่ยมาเจรจาต่อรองกับคุณยายอ้างว่าจะจ่ายค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือนเลยทั้งยายกับหลานก่อนจะมีการทำลายหลักฐานต่างๆแล้วพูดจาข่มขู่ไม่ให้คุณยายแจ้งความและเมื่อใกล้เปิดเทอมเด็กกลับมาอยู่กับแม่จึงทราบเรื่องคุณแม่ก็เลยตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีครับแต่ว่าคุณแม่บอกว่าหลักฐานที่คุณแม่มีมันมีหลักฐานคือคลิปเสียงขณะพูดคุยกับหญิงที่เป็นตัวแทนเจ้าวาด
อืม
แล้วตำรวจอันนี้ตามข้อมูลที่คุณแม่บอกนะฮะคุณแม่บอกว่าตำรวจบอกว่าคุณแม่มีหลักฐานแค่คลิปเสียงแบบนี้หลักฐานมันไม่เพียงพอมันเป็นเพียงคำกล่าวอ้างของคุณยายเท่านั้น
อืม
รวมทั้งผลตรวจสอบร่างกายของเด็กก็ไม่พบร่องรอยการถูกล่วงละเมิด ดังนั้นคือเหตุการณ์มันเกิดตั้งแต่ปี 64 แล้วนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็แม่เด็กก็เลยเชื่อว่าคือเนื่องจากว่าเวลามันผ่านไปเนิ่นนานอ่ะขณะที่เจ้าอาวาสรูปนี้คุณแม่บอกว่าก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่เช่นเดิมเอาลองไปฟังเสียงของแม่ผู้เสียหายครับ
ถ้าให้เขายังอยู่อย่างเงี้ยหนูก็เหมือนมีแผลในใจเขาไม่ใช่พระค่ะ
อืม
หนูขอพี่กันนะหนูไม่ไหวแล้ว
อืมโอ้ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้อง
หนูแบบหนูไปมาเยอะมากแล้วแบบมันไม่ดีเลยอ่ะ ไปทั้ง ที่แบบว่าพยายามกู้วิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มี
มองมุมหนึ่งคุณแม่น่ะถึงขนาดลงไปก้มกราบคุณกันนี่รีบห้ามเลยมันก็เป็นการสะท้อนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมคุณแม่
อืม ความเจ็บปวดที่ผ่านมานะ
ใช่แล้วรวมทั้งคือไม่รู้จะไปพึ่งใครนะฮะบางทีเดี๋ยวนี้เราเสนอข่าวสายไหมต้องรอดกันจอมพลังอะไรต่างๆเหล่านี้คุณผู้ชมมันเป็นการสะท้อนสังคมเหมือนกันว่าสังคมเราตอนนี้
อืม อ๋อ
มันขาดที่พึ่งฮะ
อืม
คนต่างๆเขาถึงต้องไปพึ่งพาคุณกันจอมพลังเพจสายไหมต้องรอดหรือว่าคนต่างๆในสังคมขณะเดียวกันนะบิ๊กโจ๊กเองนี่มารับเรื่องด้วยตัวเองเลยนะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลเนี่ยนะบิ๊กโจ๊กบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะขอตรวจสอบสำนวนการสอบสวนของตำรวจก่อนเพราะว่าอัยการระบุว่าจากการสอบปากคำเด็กเนี่ยมีประโยชน์ต่อรูปคดีแสดงว่าคดีนี้จริงๆมันไปถึงระดับชั้นอัยการแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะรวมทั้งในการสอบปากคำเด็กเนี่ยมีสหวิชาชีพร่วมด้วย
อืม
เด็กเนี่ยยืนยันว่าถูกล่วงละเมิดจริงซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้เลย คือคดีเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ปี 64 แล้วถูกไหมคุณผู้ชมฮะและถ้าบิ๊กโจ๊กบอกคดีมันถึงระดับอัยการแล้วแสดงว่าคดีนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเลยจากตำรวจไปแล้วมันมีการส่งฟ้องเกิดขึ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ขณะเดียวกันเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพราะว่าการนำเสนอข่าวทุกวันนี้ก็ต้องบอกท่านผู้ชมเราก็ต้องนำเสนอให้รอบด้านทีมข่าวเราไปที่พระนครศรีอยุธยาเลยฮะไปสอบถามเจ้าอาวาสรูปที่ถูกกล่าวหา
ค่ะ อืม
เจ้าอาวาสยืนยันเลยบอกว่าไม่เคยกระทำการล่วงละเมิดหรือว่าอนาจารต่อเด็กโดยระบุว่าจะให้ทำไปได้อย่างไรล่ะเด็กตัวเล็กนิดเดียว แสดงว่าหลวงพ่อก็รู้จักเด็กใช่ไหมหลวงพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้หลวงพ่อบอกว่าเด็กคนนี้เคยวิ่งเข้าไปในกุฏิแต่ว่ามีคนอื่นเนี่ยอยู่ด้วยแล้วเด็กเข้ามาในกุฏิเนี่ยเข้ามาดูทีวีแล้วเข้ามาหยิบของกินในตู้เย็นไปกิน เจ้าอาวาสบอกเลยไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรและพร้อมให้เจ้าที่ตรวจสอบตามกระบวนการของกฎหมายพอเกิดเรื่องราวแบบนี้เจ้าอาวาสเองก็บอกว่ารู้สึกเสียใจนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะคือเจ้าอาวาสบอกจริงๆอ่ะฉันก็สามารถฟ้องกลับได้นะแต่ไม่ทำเพราะเป็นพระไม่อยากทำอะไรเอาละครับเราก็นำเสนอให้รอบด้านแล้วกันส่วนความคืบหน้าทางคดีก็เดี๋ยวคงต้องว่ากันนะครับตรงนี้